สวัสดีครับทุกคน
ค่ะ
มาพบกับผมช่องการ์ตูน roblox เรียนรู้อีกแล้วนะครับ ซึ่งเรานั้นก็ได้มาต่อ part สี่นะครับ จูนแจนเพื่อนตายสี่ น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นเรื่องราวของแจนกับจูน จูนนั้นได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วแจนนั้นก็ต้องอยู่คนเดียว ไปไหนไปเนี่ยคนเดียว ไม่มีคู่ไปด้วยอีกแล้ว ซึ่งในเนื้อหานี้จะเศร้าแล้ว แล้วน่ากลัวขนาดไหนนั้นก็ไปรับชมกันเลยนะครับสองสาม เมื่อเวลานั้นเขาจะไปไหน
ฉันจะไม่มีคู่ไปโรงเรียนด้วยแล้ว
แบบว่าอยู่เดียวดายยังไงเขาก็จะเดินไปคนเดียวตลอด ไม่มีคู่เลยแม้แต่นิดเดียว เพื่อเพราะว่าเพื่อนที่โรงเรียนนั้นเกลียดอยากเขา เพราะว่าเขานั้นเป็นคนที่เรียนเก่งที่สุดในห้อง แล้วก็เป็นคนที่สวยที่สุดด้วย
จะไม่มีคู่ไปโรงเรียนด้วย
เมื่อเวลาที่เขานั้นจะไปโรงเรียน เมื่อเวลาเขาจะไปโรงเรียนนั้น เขาก็จะไม่มีคู่เดินไปด้วยเหมือนอีกเหมือนต่อไป เมื่อก่อนนั้น เขานั้นมีเพื่อนที่สนิทเดินคู่กัน แต่ตอนนี้ไม่อีกต่อไป
ฉันต้องรีบ ถึงโรงเรียนเร็วสินะ
ตึงตึงตึง
ครับ
เอาล่ะนักเรียน วันนี้ครูนั้นจะมีเรื่องที่น่าเศร้าอย่างหนึ่งมาบอกให้กับนักเรียนนะ ซึ่งในห้องเรานั้นได้มีคนเสียชีวิตแล้ว นั่นก็คือเด็กชายจูน เขานั้นได้เสียลูก เขานั้นได้เป็น เขานั้นได้ตายแล้ว เพราะว่าเหตุเหตุการณ์ที่เขานั้นได้ตกลงมาจากด่านฟ้าของร้านเกมแห่งหนึ่ง ซึ่งเขานั้นก็ไปสุคติแล้ว แล้วเขาก็ไปดีแล้ว ไว้อะไรให้กับเขาหนึ่งวิ โอเค มาเรียนต่อได้ เอาล่ะหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
สองค่ะคุณครู
ตึงตึงเอาล่ะ ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วไปกินข้าวได้
โอเคค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ไปกินข้าวได้
ได้ค่ะ
เมื่อเวลาเขากินข้าว เขาก็กินคนเดียว ไม่ว่าเขาจะเล่นไปไหนไหมไหม มันก็ไม่มีใครตามเขาอีกต่อไป เพราะว่าเพื่อนเขานั้นได้จากโลกนี้ไปแล้ว แล้วเขาก็คิดว่าฉันเขานั้นก็ได้คิดพิเรนเหมือนกับจูนเลย เขาจึงได้คิดว่าบนโลกนี้ฉันไม่เหลือใครแล้ว พ่อแม่ก็จะพ่อแม่ก็ได้จากไปแล้ว เมื่อวัยอายุยี่สิบปี เขานั้นก็คิดว่าถ้าเกิดสักวันหนึ่งหนี้มาหาเรา หรือไม่ก็มีหนี้ติดสินเยอะทำให้เขานั้นต้องคิดลึกว่าต้องฆ่าตัวตายแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่เหลือใครแล้วแม้แต่เพื่อนหรือไม่พ่อแม่ ตึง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  เวลานั้นก็ได้ล่วงเลยมาถึงตอนเย็น ตอนหลังเลิกเรียน แจนนั้นเขาก็ต้องเดินกลับบ้านคนเดียว ฮ่าไม่นะ ทำไมฉันต้องเดินกลับบ้านคนเดียว เขานั้น พอกลับมาบ้านแล้วเขานั้นก็จะคิดว่าจะฆ่าตัวเองโดยการเขาจะไปหลังห้องครัว เมื่อเขาไปถึงเสร็จเขานั้นก็กำลังจะหยิบมีดมา แล้วเขานั้นก็ฟันไปที่หน้าอกเขาอย่างแรง ชิง เมื่อเขาฆ่าตัวเขาเมื่อเขานั้นเอามีดแทงไปที่ท้องเขาอย่างแรงเลือดนั้นก็ได้กระจุยออกมา แล้วจากนั้นอีกกี่นาที รถพยาบาลก็ได้มาถึง รถพยาบาลนั้นก็ได้มารับแจนไป เขาสองคนนั้นก็อยู่ใกล้ๆกัน ที่ฝังศพใกล้ๆกัน ทำให้เขานั้นไปสุคติด้วยกัน ท่านนั้นท่านจะคอยติดตามดึงนั่นเธอเขาคอยอยู่ เรานั้นท่านท่านจะคอยติดตาม เมื่อถึงเราเห็นฉันดึงดึงฉันจะคอยติดตามดึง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  ดึงดึง อุ๊ย นี่แจนเธอก็ตายเหมือนกับเราเลยเหรอ
ใช่
แล้วเธอเป็นอะไรตาย
ฉันฟันตัวเองแล้วก็โทรมาที่หน้าโอและฉันก็ตุย
แล้วเธอล่ะตายเพราะอะไร
แล้ว
ฉันตกลงมาจากด่านฟ้าตายน่ะ งั้นเราไปสุคติกันเลยนะ
โอเค
งั้นเราไปขึ้นสวรรค์กันเลยนะ ไปกัน ถ้าชอบก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับจูนแจนเพื่อนตายสี่ภาคสุดท้าย ซึ่งพวกเราสองคนก็ไปสุคติแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถมีคลิปจูนแจนเพื่อนตายอีกแล้ว งั้นคลิปจูนแจนตะ จูนแจนเพื่อนตายสี่ ก็คงขอจบเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับคลิปนี้จูนแจนเพื่อนตายสี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ